ครับ จากช่องชัยภูมินะครับ เฮียบอกว่าลงขายเฮียหน่อยนะครับ คันนี้เป็น SLX ปี 2004 นะครับ เป็นรถบ้าน เฮียบอกว่าซื้อมานี่แหละ ก็รถบ้านนี่แหละ ซื้อมาเข้าร้านเฮีย เฮียก็เลยว่าจะขาย 149,000 ก็ราคาก็ต่อรองกันได้นะครับ ราคานี้ก็คือต่อรองได้เฮียบอกถ้าเอาจริงเนี่ย แต่มันก็มีตำหนิตรงที่เนี่ยครับ เมื่อกี้เนี่ย เบาะมันเลื่อนไม่ได้ไม่เป็นไร ก็มาต่อรองแล้วก็เดี๋ยวเฮียจะทำให้ ถ้าว่าจะเอาจริงจะทำเบาะให้มันแค่มันหัวเลื่อนมันเสียนะครับ โดยรวมแล้วเครื่องอะไรดีหมดเลย ทั้งพวงมาลัยก็ตึงดี ไม่ฟรีไม่ฟรี เพราะว่าเป็นพวงมาลัย power นะ SLX คันนี้นะครับ เป็น Direct Injection ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ลองมาขับมาขี่ดูได้นะครับ รถอยู่ในชานเมืองชัยภูมินี่แหละ ไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ รถเดิม รถบ้านนะ รถบ้านแท้เฮียซื้อมาจากเจ้าของเดิมนี่แหละมา ก็เฮียไม่ได้เอาราคาแพงมาก ถ้าใครสนใจต่อกันไปต่อกันมาอาจจะได้ถูกก็ได้ อันนี้ใครจะไปรู้นะครับ ลองมาขับมาขี่ดูนะครับ สนใจก็เบอร์ช่องชัยภูมินะฮะสอบถามกันได้ สอบถามมาได้ ทักมาโทรมาทักมาโทรมาถามมานะครับ เสียงผมบอกให้เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ย เดี๋ยวทำให้เฮียบอกว่าถ้าเอาก็ทำให้อะเครื่องดีแอร์เย็น ประหยัดน้ำมันนะครับ ลองขับลองขี่ดูในราคานี้เขาเรียกว่ารถกลางเก่ากลางใหม่นะเขาเรียกว่ากลางเก่ากลางใหม่ใช้ได้ปกติแอร์เย็น ไม่ได้เป็นรถที่โทรมนะ ไม่ใช่รถโทรมนะ คือรถได้มาอย่างนี้โอเคก็ไปทำความสะอาดก็สวยงามแล้วนะครับ อย่างว่าไฟตาไฟเหลืองก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ เนี่ยบอกเฮียเขาเลย เจ้าของรถอ่ะบอกเออไปปั่นตาไฟให้หน่อยมันเหลืองแล้ว ก็ได้นี่ ปั่นตาไฟก็ใส่แล้วคือรถได้มาแบบนี้นะครับ รถบ้านรถเดิม ใช้ดีใช้ทน ปี 2004 ไดเรกท่านก็คงรู้อยู่นะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์สนใจก็ทักมานะครับ